สวัสดีค่ะ วันนี้ Auntie มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆหลายท่านกำลังรู้สึกกังวลสับสนหาทางออกไม่ได้ และคิดไม่ออกว่าจะไปทางไหนดี จะไปปรึกษาใครก็ไม่รู้จะปรึกษาใครดี ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้าใจคุณไหม มาค่ะ มาให้ไพ่ให้แนะนำคุณสิคะ ว่าทางออกที่คุณต้องการคืออะไร และนี่คือทางออกของคุณไหม มาดูกันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรให้คุณ คลิปนี้จะขอมอบให้กับคนที่ผ่านมาชมคลิปของ Auntie ทุกคนเลยค่ะ ทุกทุกท่านเลยที่ผ่านเข้ามาชมนะคะ นี่คือคลิปของคุณค่ะ เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ มาค่ะ มาดูกัน ใบแรก ไพ่ผีเสื้อจะแนะนำว่าอะไรคะ ไพ่ผีเสื้อน่ารักมาก แสงแห่งความหวังค่ะ สุดยอดมาก ตรงกับหัวข้อจริงๆ ไพ่บอกว่าคุณมีความหวังค่ะ คุณยังมีแรง มีกำลังกาย และคุณต้องดึงกำลังใจของคุณขึ้นมานะคะ ไม่ว่าความทุกข์อันนั้นมันจะสาหัสแค่ไหน คุณต้องวางและจากมันมาให้ไวค่ะ ทุกคนมีความหวัง คุณก็มีความหวัง ความหวังเนี้ยจะทำให้คุณมีพลัง ก้าวเดินต่อในชีวิตได้ ต่อไปอะไรคะ ตัวตนที่ยึดติด อย่ายึดติดกับความทุกข์ที่มันไม่สร้างประโยชน์อะไรให้กับคุณเลย ที่มันไม่ทำอะไรให้คุณดีขึ้น ต้องปล่อยทิ้งมันไปค่ะ ทิ้งมันไปเลยนะ ทิ้งมันไปเลย อย่ายึดติดกับมันค่ะ แล้วดึงสติกลับมามองหาทางออกให้เจอค่ะ เพราะคุณมีความหวังทางออกมีแน่นอน แล้วความจริงทุกอย่างจะปรากฏให้คุณเห็น และจะทำให้คุณก้าวเดินต่อบนชีวิตได้อย่างมีความสุข มีความสนุก เพราะคุณจะเข้าใจกับปัญหาที่ผ่านมาแล้วอย่างลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะเดินบนเส้นทางชีวิตได้อย่างดี คุณจะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ดึงความหวัง ดึงกำลังใจ ดึงสติของคุณขึ้นมานะ และคุณจะพบกับความสำเร็จค่ะ Auntie เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ